โอ้โหมีคนตีไปแล้วอันเนี้ย มีคนมาก่อนแล้วครับ เป็นเส้นเป็นเส้นเลยมุมนี้ อย่างนี้แสดงว่าคนมาแล้ว ดูดิ นี่ไง เรียบร้อยครับ มาก่อนก็ไม่เป็นไร ไม่เล้าใจเหมือนงานสายครับผม นี่ครับ ได้อยู่นะครับ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ได้โอ้โหดูดิลงไปเลยครับ อุปกรณ์ชุดเดิมครับผม รอกบานเน็กไททานิกครับ สาย พี หนึ่งนะหนึ่งวัดสิงห์ครับคันซากุระครับผม แล้วครับผม ยอดครับ เดินไปดูหมายเดิมครับที่ได้ตัวเมื่อกี้ครับเผื่อมีคู่ครับ เราได้ที่เดิมได้ที่เดิมเลยโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย เมื่อกี้ก็ได้ที่เดิมเลยครับเนี่ยครับเมื่อกี้ได้ตรงไม้นะครับวันนี้ถัดมาอีกหน่อยเดียวครับอู้ บอกแล้วมันจะมีคู่ครับ ไซส์เดียวกันเลยครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้เมื่อกี้ผมเดินไปตีฝั่งนู้นมานะครับ นี่ครับ พอเดินกลับมาก็เลยมาตีย้ำดูครับว่าเผื่อมันมีคู่นะครับปลาครับช่วงนี้มันกำลัง ปลามกำลังเข้าคู่นะครับบางตัวมันก็ เป็นคอกเป็นอะไรไปครับบางตัวก็กำลังเข้าคู่ครับเพราะน้ำเพิ่งมาครับ น้ำเพิ่งขึ้นครับ นี่ครับสุดยอดจริงๆครับโอ้โหสาดไปไม้เดียวครับเรียบร้อยเลยครับ สายมินิครับไม่ระแวงจริงๆครับ นี่ครับ นี่ขนาดว่ามีคนตีไปแล้วเป็นเส้นๆเลยนะครับนี่ครับ ก่อนที่ผมจะได้ตัวแรกนะมันมีรอยตีไปแล้วครับเป็นเส้นเส้นฟองอากาศอย่างนี้ครับ มันจะเป็นฟองอากาศตามน้ำเป็นเส้นเส้นมาครับ เพราะเพิ่งผมก็เพิ่งเห็นรถผ่านไปสักพักหนึ่งตอนที่ผม ขับมาทางนู้นนะครับ คือสวนกันไปทางนู้นครับ นี่ครับ น่าจะเป็นกบยางนะครับ มาเจองานสายเข้าไปนี่งงเลยสิครับนึกว่าเขียดวิ่งครับแจ๊ะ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 ครับสุดยอดนะครับ แจ๋ว
Wow.